ของแซ่บ ของอร่อย ของนัวช่องนี้เลยค่ะ โอ้ยน้ำตาไหล พ่นไฟ โอ้ my god ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กับช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะเป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูอะไร วันนี้อาหารว่างหรือเปล่านะคะ วันนี้เมนูอะไร เมนูอะไรดีให้เดา ติ๊กตอก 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 <laughs> วันนี้นะคะเราจะมากินมาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดเกาหลีนะ นี่ เรียบร้อยเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวนะ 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 รู้สึกจะ เดี๋ยวมันปิดลูกชิ้น ต้องมีลูกชิ้นโชว์ เดี๋ยวขอเอาลูกชิ้นออกมาโชว์ก่อน อ้าว ไม่เห็นลูกชิ้นซะแล้ว ไม่เห็นลูกชิ้นซะแล้ว เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยในบางลีลา นี่นะคะ วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีกันจ้า ดูซิมันจะเผ็ดยังไงนะคะ มันจะเผ็ดสะเด็ดสะเดาแค่ไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฉุกละหุกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราจะใส่ อันนี้เราต้มเส้นมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ซอสที่เขาให้มานะคะ ซอสที่เขาให้มา นะคะ นี่นะคะ ซอส จริงๆแล้วแม่จ๋าชิมแล้วแหละ ยี่ห้อเนี้ย แอบโกงนิดนึง แม่จ๋าแอบโกงทุกคนนิดนึง จริงๆแล้วแม่จ๋ารู้แล้วว่ามันรสชาติเผ็ดยังไงนะคะ ซึ่งจากที่ลองมาหลายยี่ห้อ หาที่เนี่ยนะคะ ที่เนี่ยที่เดนมาร์กเนี่ย ลองมาหลายยี่ห้อแล้ว พยายามจะลองว่าอันไหนที่แบบว่ามันจะเผ็ดจริงๆ ก็มาจบอยู่ยี่ห้อนี้ ทุกคนแม่จ๋าเคยลองชิมมาแล้ว ได้เรื่องจริงนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมากิน พาทุกคนกินนะคะ ทุกคนมาชิมด้วยกันเนาะว่า มันจะสมอย่างที่แม่จ๋าพูดหรือเปล่านะคะ อันนี้ห่อเดียวนะคะ ห่อเดียว เผ็ดจริง เผ็ดจริง ยี่ห้อนี้เผ็ดจริง นี่ เผ็ดจริง เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแม่จ๋ากินยี่ห้ออะไรนี่ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้เลย มาเราลุยกัน เดี๋ยวก่อน วันนี้เรามีนี่มะเขือเทศมีผัก ถามว่ามีไว้ทำไม เอามาวางให้มันดูว่ามีอะไรอะไรเนาะ มันจะโล่งไปนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มี เดี๋ยวล่องคอกันก่อนนะ ชื่นใจ ไม่มีอะไรมาวางเลย เดี๋ยวมันจะดูแบบ อุ๊ย มันไม่มีอะไรอะไร ให้หน้าพิศวงงงงวย มาจ้า ลุยกันเลย มันมีความเผ็ดนะคะ มันมีความเผ็ดที่แตกต่างจาก มันก็เผ็ด เผ็ดไปอีกแนวหนึ่งอะค่ะ ออกร้อนอะแนวออกร้อนอะ มันจะออกแนว เผ็ดนะ คำแรกก็รู้แล้วว่าเผ็ด ของจริง เผ็ดของจริง ตอนแรกว่า เอ๊ะ กินโชว์ เดี๋ยวจะต้มสองห่อดีหรือเปล่านะ ไม่ไหวนะ กลัวไม่ไหวนะ เพราะรู้แล้วว่ามันเผ็ด ลูกชิ้นก็เอามา ใส่ไว้ให้มันแบบว่า แก้เผ็ดอ่ะ ใครกินเผ็ดไม่ได้ มาม่ายี่ห้อนี้ stop นะ หยุดนะ อย่าคิดนะ <laughs> ถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้นะ ถ้าคนชอบเผ็ดจัดเลย ผักนี้กินแก้เผ็ด มันจะมีความเผ็ด มันจะมีความ burn นะคะ มันจะมีแบบว่าเหมือน รอบปากเรานะ มันจะร้อน มันจะแบบว่า ออกร้อนอะ ออกร้อนปากอะ เอาง่ายๆว่ามันเปื้อนตรงไหนมันออกร้อนตรงนั้นอะ มันก็เผ็ดสมชื่อเขาจริงๆนะ แต่ก็บางยี่ห้อก็ไม่เผ็ดนะ บอกว่าเผ็ดแต่ไม่เผ็ด อันนี้เผ็ดจริง ไฟไหม้ปาก โอ้ <laughs> คือเคยลองมาหลายยี่ห้อ ประมาณว่า เอ้ย เขาบอกว่ามาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดอะไรเงี้ย ก็ไปซื้อหามาลอง พอกินแล้วก็ไม่เห็นจะเผ็ด ไม่เห็นจะเผ็ดนะ หลายยี่ห้อจนมาจบที่ยี่ห้อนี้ ครั้งแรกที่กินนะคะ พอกินเข้าไป ตะลึงมากว่า เฮ้ย มันเผ็ดจริง เผ็ดจริง ตอนนี้ก็เผ็ดมากนะเนี่ย กินผักนี่ไม่ใช่อะไรนะแก้มเพื่อที่ไม่ให้มันเผ็ด เพื่อที่ลดความเผ็ด สมคำล่ำลือ เที่ยง เที่ยงปั๊บ อุ้ย อ๋อ พ่นไฟ โอ้ my god โอเค ทุกท่านทุกคนเผ็ดมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไฟไหม้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านทุกคนแล้วอย่าลืมนะ มากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ของแซ่บ ของอร่อย ของนัวช่องนี้เลยค่ะ โอ้ยน้ำตาไหล โอเค ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย